เห็นก็บอกว่าท่านผู้ชมฮะจะเชื่อไหมครับเราหลายๆคนอาจจะเคยเคยทานซีเล็คทูน่า
ค่ะ
เคยกินซีเล็คทูน่ามาแล้วแต่อยากจะบอกว่ามันจะแตกต่างที่คุณเคยได้กิน
ใช
ใช่
่
เพราะปกติเนี่ยซีเล็คทูน่าที่คุณได้กินเนี่ยก็จะเป็นน้ำมัน
น้ำมันน้ำ
ในน้ำแร่
น้ำมันพืช
เกลือ
น้ำเกลือ
ในน้ำแร่ในน้ำ
ใช่
อืม
เกลือ
ค่ะ
หรืออะไรก็แล้วแต่แต่อันเนี้ยมันอยู่ในน้ำยำฮะ
ใช่
ดีมาก
ความพิเศษคุณดูพิธีกรแต่ละคนช่วยโชว์ผลงานตัวเองฮะ
หมดแล้ว
จะหมดแล้วอ่ะ
หมดเกลี้ยงเลย
คือเอาง่ายๆ
อร่อยมาก
อย่างฉันนี่คือความรู้การทำอาหารชั่ว
<laughs> เป็นศูนย์
มดดำยังทำ
ยังสามารถ
เป็นศูนย์
แล้วอร่อยเลยอ่ะ
เห็นเขาบอกว่าอันเนี้ยกว่าจะได้แบบสูตรเนี้ยคิดกันเป็นหลายเดือนเลย
คือมันก็เหมือนเราไปจีบผู้ชายสักคนหนึ่งอะค่ะที่แบบหล่อมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เราก็ต้องแบบคิดว่าแบบทำยังไงเราจะได้เข้ามาครองถูกไหมคะคุณแม่
ใช
่
จริง ๆ แล้วอ่ะน้ำยำเราเนี่ยกว่าจะได้มาก็เป็นปีแล้ว แล้วกว่าจะได้คุยกับเขาเสร็จอ่ะช่วงแรกยิงไง
ค่ะ เออ
พอโควิดมาไม่ยิงเลย
ไม่หยิ่งเลย
ยอมเลย
เออ
ทำทุกอย่าง
แล้วก็ มันก็มีการพัฒนาการอาดีกันพัฒนาสูตรกันมาจนได้เป็นทูน่าลงน้ำในน้ำยำปรุงรสลงกระป๋อง
ค่ะ
ใช้เวลาเป็นปีนะแล้วง่าย
เออ ใช่
จริงๆ
ที่สุดเลยนะ
ค่ะ
ใช่เป็นปี
ในการพัฒนา
มีติดบ้านนะ
ใช่
สูตร
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายมากสำหรับคนทำไม่เป็นนะ
จริงค่ะ
มันมีมะนาวพอ
ค่ะ
คุณบีบไปคิดอะไรไม่ออกบีบมะนาวใส่ไปกินจบ
พริกเผาพริก
มี
อ่ะ
เผา
มะนาวมีพริกจบเลยใส่
ค่ะ
จบเลย
ผักตามที่คุณชอบ
ซึ่งวันนี้ที่คุณเห็นว่าคุณสามารถทำได้สารพัดหนึ่งถ้าฉันจะเสนอเคยมีคนทำให้ฉันกินเอาซีเล็คทูน่าเนี่ยมาสับเล็กๆๆๆแล้วก็ทอด ทอดถ้าใครดัดจริตแบบว่ากลัวอ้วนก็ทอดในแบบว่าอีไรไรน้ำมัน
อ่า
ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าสมมติอย่างฉันไม่กลัวอ้วนฉันก็จะทอดในน้ำมันฟูๆเขาบอกว่าถ้าสมมติคุณเอาซีเล็คทูน่าเนี่ยสับนิดเดียวนะฮะ
อืม
ยียีให้
ค่ะ
ยี
ละเอียด อืม
นิดเดียวสับนิดเดียว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันกลายแบบโอ้ยมันเป็น
เหมือนปลาดุกฟูใช่ไหม
มันเป็นทูน่าฟูที่แบบว่ามีเนื้อปลาดุก
อ่าใช่
เออ
ฟูบางทีเราจะกินแต่แป้ง
ใช
ค่ะ
่
คุณเคยทำหรือยัง
เคยทำมาครั้งหนึ่งตอนนั้นทำคลิปกัน
ค่ะ
เป็น
แล้วเป็นยังไง
ก็ทำคลิปวันนั้นจนถึงมีวันนี้ไงคุณแม่จำได้ไหมจุดเริ่มต้นของเรา
เออจุดเริ่มต้น คือเมื่อสักครู่ค่ะเห็นพี่มดดำบอกว่าทำเป็นทูน่าฟูตรงตัวนี้ค่ะจะเป็นเนื้อที่ทำสำหรับในส่วนของเนื้อแซนด์วิชมัน
ค่ะ
อืม
จะยีอยู่แล้วเราสามารถใช้ตัวนี้ได้
อ๋อ
ทอดได้เลยเหรอ
อ่า
ส่วนส่วนกระป๋องใหญ่ตัวนี้จะเป็นเนื้อสเต็กค่ะจะมีความเป็นก้อนเป็นชิ้น
ลูกเหรอ อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือถ้าสมมติหนูจะทำทูน่าฟูมันเลิศแล้วมันมีช่วงนี้แบบว่าก็คือไอ้ตัวนี้มันจะยีมาอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสมมติอันใหญ่เนี่ยมันคือมันจะเป็นสเต็กชิ้นๆ
ใช่ค่ะจะเป็นชิ้นๆค่ะคือวันนี้ค่ะไหนๆเราก็มาทั้งทีทั้งซีเล็คทูน่าทั้ง After Yum มาแล้วเนี่ยเป็นโอกาสพิเศษเราก็มีกิจกรรมนะคะให้แบบคุณผู้ชมนะคะเฉพาะรายการแฉเลยนะคะได้ร่วมได้ร่วมสนุกกันกับกิจกรรมของเรานะคะเพียงแค่
ใช่ค่ะ
add ไลน์นะคะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เลยนะคะโดยกติกาง่ายมากๆสามารถ
ค่ะ
add ไลน์นะคะคือ ไลน์ at select tuna มาตอบคำถามกันคำถามก็ไม่ได้ยากแค่สามารถ add ไลน์เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะมีคำถามให้นะคะพิเศษสุดๆไปเลยค่ะห้าสิบท่านแรกแค่
ครับ
add ไลน์เข้ามานะคะร่วมกิจกรรมแจก gift set ดี ไอ วาย Box ค่ะห้าสิบ
ตรงนี้เลย
ด้านนี้เลยคุณแม่เออ
รางวัล ใช่ค่ะเราจะประกาศผลรางวัลนะคะทางช่องทาง ไลน์ at select select นะคะวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะคะ
สิบห้ากุมภาพันธ์
ครับผม
เวลาสี่โมงเย็น
ก็คือวันจันทร์นี้สี่โมงเย็นเพราะฉะนั้นรีบ add ไลน์เลย
ด้านในมีมะนาวมีอะไรอยู่เลยเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่
นี่ข้าง
เพราะนี่
คุณแม่
ในเป็นอย่างนี้
มีมะนาวแล้วเหรอ
ใช
ใช
อ๋อเหรอ มี่ครบ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้
่ใช่
เซตเลยเหรอ
ดูเปิดให้ดูเปิดให้
ค่ะ
อ่า
ดูง่ายๆมากเลยนี่
มีครบเซตเลยนี่
อ๋อ
มี
คุณผู้ชม
พร้อม
ครบเซตให้
ดู
เลย
เลยใช
ค่่ะอุ้ยดีจังเลยอ่ะ
คือคุณสามารถไปทำยำได้เลยอ่ะ
อ่า
มีให้
ดีมาก
add ไลน์ไปเลยนะครับ
เรียบร้อย
มี at นำหน้านะครับ แล้วก็ C เล็กนะครับผม
ใช่
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
หรือ
ค่ะ
สแกนคิว
ว่าสแกน คิว อาร์ code ข้างหน้านี้ก็ได้นะครับผม
อาร์ code มุมจอได้เลยนะคะ คุณผู้
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็สามารถทำเมนูแล้วก็ส่งรูปเข้าไปที่ประกวดใน
ชม
Facebook ของเขา
ใช
ครับ
ประกวดประกวดในซีเล็กนะฮะ
่ ค่ะ
ใครติดเขาแจกรางวัลมากมายเลยแล้วกันว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณลองคิดซิว่าวันนี้เอาทูน่าที่อยู่ในน้ำยำที่เป็นซีเล็กทูน่าเนี่ยร่วมกับ After Yum นะฮะในการเอ่อเอ็กกันเนี่ย คุณจะไปทำเมนูอะไร
ค่ะ
อืม
อ่ะ
คือตัวหนูเองอะค่ะอยากขอพูดในนามของผู้บริโภคนะคะว่าตอนนี้ อาฟเตอร์ยำ เองหรือไม่จะเป็นทูน่าที่มีคุณภาพจากทางซีเล็กเนี่ยค่ะเราเนี่ยพยายามแบบเข้าถึงคนไทยมากๆโดยการมีวางขายในเซเว่นซึ่งเราสามารถเดินไปก็ได้เพียงแค่เราต้องแบบเปิดใจนะคะบางคนอาจจะแบบรู้สึกว่าทูน่าเนี่ยทานยากแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้คนไทยเนี่ยค่ะหันมาทานทูน่ากันเยอะๆเพราะว่าตัวทูน่าเนี่ยค่ะมีประโยชน์
อืม มีประโยชน์มาก
ใช่ มี
มากๆ
ใช่
ประโยชน์
นะคะ
ค่ะ
มีประโยชน์มาก
ถ้าเรารู้เนี่ยว่าทูน่าเนี่ยเป็นปลาที่ค่อนข้างแพง
อืม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราเราต้องบริโภคกันเยอะๆค่ะ
แพงไหมเนี่ยกระป๋องนึงเนี่ย
กระป๋องหนึ่งนะคะกระป๋องเล็กราคาสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โอเค
โอ้ยราคาดี
ส่วนกระป๋องใหญ่หกสิบเก้าบาท
ค่ะ
โอเค
โอเค
ใช
ราคาดี
่
เยี่ยมเลยอ่ะไป
ค่ะ นะ
เอาละครับคุณ add ไลน์ก็เป็นฮะซีเล็กวันนี้ฉันดีใจมากขอให้หล่อนมาขยันซื้อโฆษณาฉัน
หาซื้อกันเลยครับ
แล้วเราไปไป
บ่อยๆ
รอบรอบรอบหน้าหนูมาซื้ออีกแน่นอนแม่
กับคุณแม่
หนูจะซื้ออีกเหรอคะลูก
หนูซื้ออีก
ซื้ออะไร
ซื้อลูกของแม่แถวๆนี้แหละแม่
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณมาก
ขอบพระคุณมากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เลยครับผมขอบคุณ
มากนะคะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะคะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วมดดำ
เออเวลาเห็นแขก เวลาเห็นแขกรับเชิญของเราแบบว่าเจริญรุ่งเรืองนี่ดีใจเนาะ
ใช่
ใช
ครับอังคารคุม
่
วันแรก
โปง
โอ๊ยละครกู
จบแล้วนี่อาคารคุณปอยไง
ท่านผู้ชมฮะจบรายการแล้วอังคารคุมโปงวันนี้เป็นเป้อารักษ์ตอนนางร
ครับ
กลับมา กลับมารีน่า
ำกับมารีน่าเป้อารักษ์มารีน่านะฮะ แม่มึงรู้ดีนะฮะ
รู้สิรู้สิ
เป้อารักษ์มาตอนนางรำจะหลอนแค่ไหนจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวจบแล้วไปเจอกันกับอังคารคุมโปงครับ
ครับผม
ไปแล้วนะฮะพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์ที่ดีซินเจียอยู่อีซินนี้วัดชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ